ที่บ้านโพตากหมู่ที่ 9 ตำบลโพตาก อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครพนม ส่วนราชการในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 210 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม องค์การบริหารส่วนตำบลโพตากได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสา 904 เจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 1,000 ต้น ปลูกหญ้าแฝกจำนวน 30,000 ต้น และปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 100,000 ตัว ซึ่งไม่เพียงเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะหากแต่ยังสะท้อนถึงการน้อมนำแนวพระราชดำริพัฒนาอย่างพอเพียงเพื่อความยั่งยืนมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการปลูกหญ้าแฝกค่ะ ซึ่งถือเป็นมาตรการสำคัญในการอนุรักษ์หน้าดิน ป้องกันการพังทลายในพื้นที่ลาดชันและพื้นที่ทางการเกษตร นอกจากนี้การปล่อยพันธุ์ปลาลงแหล่งน้ำธรรมชาติยังช่วยเสริมสร้างความหลากหลายทางชีวภาพและเพิ่มแหล่งอาหารให้กับชาวชุมชนด้วยกิจกรรมในครั้งนี้จึงนับเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนของความร่วมมือร่วมใจกันของจิตอาสาทุกภาคส่วน ที่ได้รวมพลังการขับเคลื่อนงานพัฒนาตามแนวทางพระราชดำริ เพื่อสร้างรากฐานแห่งความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่สังคมไทยในทุกมิติค่ะ